ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้องุ่นก็เริ่มเข้าสีแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ เริ่มเข้าสี ออกสีดำนะครับ ครับ ลูกโตพอสมควรนะครับ พวงสวยครับ พวงนี้ แต่เข้าสียังไม่หมดนะครับ อีกประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็น่าจะเข้าสีหมด ดำหมดทั้งพวงนะครับ ครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเริ่มกำลังจะเริ่มเข้านะครับ เข้าสีแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เริ่มแล้วนะครับ ก็เข้าบ้างแต่ยังเข้าไม่เยอะนะครับ คือยังเริ่มมีไม่กี่ลูกที่เข้าสี นี่ครับ ก็จะเริ่มเข้าสีบ้างแล้ว แต่ยังเข้าไม่หมดนะครับ ส่วนพวงนี้ก็จะเข้าสีใกล้จะหมดพวงแล้วก็คงประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็จะตัดกินได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนนะครับ ช่องทำองุ่นโดยเฉพาะนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ